ห็ดจ้า เติมต้นน้ำเห็ดแก่ๆ สิบ่ให้เห็ดมุ่นจ้า เอาน้ำใส่น้อยๆ จนกว่าเห็ดเพิ่น ปิดฝา แล้วก็จนกว่าเห็ดเพิ่นสิสุกค่ะ เฮาจั่งใส่เครื่องปรุง ที่เอาลงไปมันจะมีเกลือค่ะ กับรสดีลงไปจ้ะ เครื่องแกงก็จะมีพริกอ่อนหนึ่งกำมือ กระเทียมกลีบเล็กๆ หนึ่งกลีบ หอมแดงแกะแล้วเรียบร้อยสองค่ะ ใส่เยอะ มันจะออกกลิ่นหอมมากเกินไป แต่เราใส่เพื่อให้มันกลมกล่อม ให้มันหวานขึ้น โขลกทุกอย่างเข้าด้วยกันให้ละเอียดนะจ้า ความแหลกประมาณนี้เด้อพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ ความแหลก ไปตักลงใส่หม้อค่ะ ว้าว น้ำเห็ดก็เริ่มออกแล้ว นี่แหละค่ะ ถึงบ่อยากให้ใส่น้ำหลาย ถ้าน้ำเยอะ เนื้อเห็ด ความหวานของเห็ดก็จะจืดจางไป ปรุงอะไรก็ไม่เข้าที่เข้าทาง ไม่อร่อยค่ะ ไป เราจะเติมพริกลงไปค่ะ เพราะเราปรุงเครื่องไปก่อนหน้านี้แล้ว เนี่ย ทีนี้น้ำมันก็จะแห้งใช่ไหมคะ เราคนได้ค่ะ เห็ดเราก็จะ ที่มันแก่ๆ เละๆ มันก็จะคงสภาพสวย ดอกสวยเหมือนเดิม อันนี้เห็ดก่อจ้ะ มื้อนี้แกงเห็ดก่อกับเห็ดไคเด้อพี่น้อง ปันกิน เห็ดไค เห็ดด่านค่ะ ทีนี้เราจะเติมน้ำได้บัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวไปสักพักหนึ่งให้พริกสลบสักหน่อยหนึ่งค่ะ เราเติมน้ำตาม ดูระดับความสูงของเห็ดนำพร้อมค่ะในหม้อ ประมาณนี้จ้ะ ก่อน แกงไปเรื่อยๆ ให้น้ำมันงวดไปเรื่อยๆ ค่ะ จนน้ำมันออกยางค่ะ มันมีความยางของเห็ดค่ะ ให้สีเห็ดก่อนี่เปลี่ยนสีก่อนเด้อ มันจั่งสุกจั่งมั่นใจ ผู้ใดบ่มั่นใจเอาข้าวสารลงไปก็ได้เด้อค่ะเด้อ เป็นการทดสอบ ว่าเห็ดนั้นมีพิษบ่มีพิษค่ะ ถ้าข้าวสารเฮาสุกเฮาเละก็แสดงว่าเห็ดนั้นสามารถกินได้ เดี๋ยวน้ำเห็ดก็ออกอีกค่ะ ดงไปเรื่อยๆ ค่ะ ก่อนจะถึงขั้นตอนปรุงจ้ะ ขอใส่มะขามเปียมเปรี้ยวไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ ให้มันออกรสชาติ ถ้าใครมีผักอะไรที่อยู่ในป่านะคะ ผักออบแอบออบเอิบอะไรเนี่ยที่มันออกเปรี้ยวๆ นะ ก็เอามาแกงใส่ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้คุณสามีบอกว่าต้องการซดน้ำ อ้าว น้ำเห็ดก็เริ่มออกไปแล้ว เติมน้ำลงไปอีกค่ะ กว่าสิแล้วเด้พี่น้องเอ้ย แกงเห็ดเฮาบ่ต้องแกงฟ้าวแกงฟั่งหรอกค่ะ แกงให้มันแซ่บๆ ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งค่ะ ให้มันมีรสชาติ น่าจะพอได้ซดแล้วจ้ะ ใส่หลายมันก็จืดเนาะ ความหวานของเห็ดไม่มีเลย คนเกษตรก็สิเหยาะปลาร้าลงไปหน่อยนึงค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนี่แหละจ้า บางคนบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ค่ะ อ๋อ หลังจากใส่มะขามแล้วมาใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้ะ เพราะว่าชิมรสแล้ว จะเห็นว่าคนเกษตรบ่ได้ใส่ผงชูรสเนาะจ้ะ ความหวานมันมี ความนัวมันมาแล้ว แค่เอาปลาร้าลงไป คนให้เข้ากันสักพักหนึ่ง ปิดท้ายด้วยความหอมที่นี่ เดี๋ยวต้องถามสามีดูว่าเพิ่นจะใส่ใบชะพลู หรือ ภาษากลางใบชะพลู ภาษาทางภาคเหนือว่าผักแค หรือว่าใส่ชะอมดี
ใส่ก็สองสามใบ
โอเค แค่นี้แหละ ผักแคกับชะอมหั่นฝอย ซ่อมเรียบร้อย เอาลงไปค่ะ คน กดลง ชิมรสตามชอบเด้อพี่น้องเด้อ มักเผ็ดมักหยัง เขาเรียกว่าแกงหอยบ่ให้เผ็ด แกงเห็ดเขาบ่ให้เค็มจั่งแซ่บ ไปกินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟค่ะ เห็นบ่จ้า นี่ล่ะจ้า ผลดีของการใส่น้ำหน่อยๆ อูไว้ก่อน อย่าเพิ่งคน เห็ดแก่ๆ ก็ออกมาสวยค่ะ บ่เละค่ะ น่ากิน น่ากิน มากินข้าวด้วยกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงเห็ดไค เห็ดก่อเรียบร้อย มากินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ